ยอดเงินก็มากทีเดียวนะฮะขนาดบริษัทคุณต๊อบอย่างเดียวโดนเมื่อสิบปีแล้วนี่ยังเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยรวมแล้วประมาณ เจ็ดแปดหมื่น หกเจ็ดหมื่นขึ้นใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
โอ้แล้วถ้าเกิดแล้วบริษัทต่างๆที่ที่ใช้ตาฮาลาลปัจจุบันเนี่ยมีเป็นเท่าไหร่นะฮะทราบมาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรที่เป็นมุสลิมบอกว่ามี หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ารายการอ่ะเพราะงั้นลองคูณเข้าไปดูนะฮะสมมติว่า ห้าหกหมื่นเนี่ยคูณเข้าไป เอ่อแสนห้าหมื่นรายการขึ้นไปอ่ะคูณเข้าไปยอดเงินมันจะมหาศาลแค่ไหนครับที่ที่เงินเข้าไปเงินตรงนี้คือเข้าไปให้กับใครฮะรัฐบาลได้ตังค์ไหม เงินก้อนที่เขาเก็บไปเนี่ยฮะ
เออ จริงๆจริงๆคืออย่างนี้นะฮะคือกอทเนี่ยเป็นนิติบุคคลนะฮะไม่เกี่ยวอะไรกับไม่เกี่ยวอะไรกับรัฐบาลเลยแล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นนั่นนิติบุคคลคำว่านิติบุคคลก็เหมือนบริษัทเอกชนบริษัทเป็นขึ้นมานะฮะ ซึ่งรายได้ที่ที่เขาได้ไปเนี่ยผมผมคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ไม่ได้มาเกี่ยวกับใครทั้งสิ้น โดยโดยคือเราไม่ได้เกี่ยวกับภาครัฐง่ายๆไม่เกี่ยวกับภาครัฐนะ
อ๋อเป็นเหมือนบริษัทนะเนาะ
ไม่เกี่ยวกับภาครัฐเป็นเป็นเอกชนล้วนๆนะครับที่ว่านั่น
ครับ
ถ้าถามว่า คือกอทจะบอกว่าเป็นองค์กร ของศาสนามันก็ไม่ใช่เพราะว่าคุณเป็นนิติบุคคลถ้าองค์กรศาสนาต้องไม่เป็นนิติบุคคลนะครับ
อ๋อครับเขาจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล
ใช่ครับจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลครับเพราะชื่อเต็มก็คือสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
อืม
ชื่อย่อคือกอทนะครับ
อืม
เพราะว่านิติบุคคลถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นนั่นมันจะจดไม่ได้ใช้ใช้ชื่อคำว่าสำนักงานไม่ได้นะฮะถ้าเป็นเป็นภาครัฐไม่มีใครใช้อย่างนี้อยู่แล้วครับ
ปกตินิติบุคคลก็ต้องเสียค่าภาษีให้รัฐบาลไม่ใช่ฮะถ้าเป็นบริษัททั่วไปถ้าเป็นองค์กรแบบนิติบุคคลเนี่ยฮะ ของเขา
จริงๆต้องเสียนะครับถ้าถ้าความเป็นจริงต้องเสียเพราะว่าคุณมีรายได้เยอะอะฮะคุณมีรายได้เกินกว่าเท่าไหร่คือถ้าคนคนไทยถ้าคนหนึ่งมีหนึ่งเงินต่อเดือนมีรายได้เกินหมื่นห้าใช่ไหมสมัยก่อนหมื่นห้าเดี๋ยวนี้ไม่ทราบว่าเป็นเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ปีหนึ่งเกินสามแสนก็ต้องเสียภาษีแล้วครับ
อืมใช่บุคคล
แต่นี้คุณได้เกิน อ่าที่นี่อันนี้ของคุณเป็นนิติบุคคลรายได้คุณเยอะมากอะฮะแต่คุณไม่เสียมันก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ต้องไม่เสียทั้งนั้นที่จะอ้างว่าคุณเป็นองค์กรศาสนามันก็คงไม่ใช่นะครับเพราะว่า
อืม
คุณรับรองตัวเองว่าคุณเป็นนิติบุคคลนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่เสียภาษี
อืม คือถ้าเป็นองค์กรศาสนาเนี่ยอย่างของศาสนาอื่นเนี่ยถ้าเกิดจะมีทำผลิตภัณฑ์เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะไปในช่องทางของ
ครับ
เอ่อผิดช่องทางของของ เอ่อในนั้นๆนะฮะจะไม่ได้อยู่ในตามตามเอ่อเซเว่นหรืออะไรใช่ไหมฮะอย่างของของพุทธเองอะไรสมมติว่าขายผ้าไตรอะไรเงี้ยฮะจีวรเนี่ยก็จะไปช่องทางของในวัดมั่งหรือสำนักสงฆ์บ้างอะไรใช่ไหมครับหรือศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะเป็นช่องทางแบบนั้น ก็คนที่จะไปใช้ของเกี่ยวกับพุทธก็ไปในช่องทางนั้น แต่ทำไมเคสนี้คือบอกว่าตกลงเขาเป็นนิติบุคคลไหมหรือว่าเป็นศาสนาถ้าเขาเป็นศาสนาทำไมไปอยู่ในช่องทางของพาณิชย์ อยู่ตามเซเว่น
คือผมผมเคยผมเคยเคยดูตอนไหนตอนที่พอดีตอนตอนที่เขาฟ้องร้องผมนะฮะเขาฟ้องร้องผมก็ตอนนั้นก็เลยก็เลยไปดูข้อมูลของเขาในเรื่องในพระราชบัญญัติของเขานะครับ
ครับ
ซึ่งในพระราชบัญญัติเขาบอกเลยว่าเขาเป็นนิติบุคคลนะฮะ
อืม
ในพระราชบัญญัติเอ่อเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของฮาลาลเนี่ยนะครับเรื่องเครื่องหมายฮาลาลนะครับ
ครับผม
ไล่มา ของอิสลามนะครับเขาบอกเป็นนิติบุคคลซึ่งเป็นนิติบุคคลคุณไม่มีเหตุผลที่คุณจะไม่เสียภาษีนะฮะ
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าคุณบอกคุณเป็นองค์กรศาสนามันก็ไม่ใช่ละถ้าคุณคุณเป็นองค์กรศาสนามันก็ไม่ใช่นิติบุคคลอยู่ดีนะฮะ เรื่องนี้ผมว่ามันก็คงต้องคงต้องต้องต้องควรจะส่งวินิจฉัยดูนิดนึงนะฮะเพราะว่าจริงๆรายได้มหาศาลขนาดนี้แล้วก็
อืม อืม
ถ้าเกิดรัฐต้องเสียผลประโยชน์ มากขนาดนี้เป็นเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ปีสองห้าสี่ศูนย์นี่ผมว่ามันใช้ระยะเวลายี่สิบกว่าปีนี่มันเยอะมากนะ
อืมครับตั้งแต่สองห้าสี่ศูนย์นะตั้งแต่มีพรบ
ใช่ครับเรื่องหาพระราชพรบของอิสลามครับ
ครับจนถึงตอนนี้ก็คือถึงหกสี่ก็ยี่สิบสี่ปีละเก็บเงินมายี่สิบสี่ปี
ใช่ครับ
ปีละหลายแสนล้านบาทต่อปี
ใช่ครับ
ยี่สิบสี่ปีผ่านไปแต่ว่าไม่ต้องเสียภาษีเลย
ใช่ครับ